บรรยากาศโคตรดี ได้แล้วบ่เธอ ได้แล้วบ่ ดึงแล้วพี่น้องเอ็กแม่นเลยว่า
เอ้ย เออ
สองโต บ่ได้ปลากดแต่ได้ปลาขาว โซ่กล่องแน่ ตกปลากดพี่น้องเนี่ยปลากดแต่ว่าหากบ่ได้ปลากด
ของแท้น่าสลวย
ปลาอีหยังเนาะเขาเอิ้น ฮะ
โอ้ อืม ของแท้น่าจะรวย จวดบ่พี่น้อง
สดสดเลยดินดาวดาว
ของแท้บ่
นี่จ้า
สองเทีย
เนี่ยพี่น้องเพิ่นล้อมใต้สะพานแล้วเพิ่นก็เอาแหหว่าน เอาแหกัดบ่บ่แม่นหว่านเอาแหกัดไว้ กระตุ่มขึ้นมาคือแบบบ่หั้น ลงไปถ่ายให้เบิ่งบ่ได้เนาะค่ะมันสิตกน้ำ จับคนละฝั่ง ดึงเข้าไปหากันค่ะ ไปตุ่มไว้ทั้งฝั่งทั้งพุ่น ทั้งฝั่งสะพานทั้งพุ่นเนาะค่ะ ทั้งพุ่นล่ะ อ่าให้เบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะ เบิ่งคลอง บรรยากาศดีพี่น้องฝนครึ้มครึ้ม รินแหน่นิดหน่อยรินแล้วก็เซาบรรยากาศดี ก็บ่ร้อนปานใด นี่ก็ทางรถ เพิ่นอยู่ใต้สะพานเนาะพี่น้อง อั่น เราก็เข้า เข้าไปถ่ายให้เบิ่งบ่ได้เนาะค่ะ กลับมาแล้วพี่น้อง ถ้าลุ้นนำกันเด้อ สิได้จักโตรอบนี้คือมีแต่เหอะแท้ ถ้าลุ้นนำกันนะจ้า แนมเบิ่งแล้วคือมีแต่เหอะ คือบ่เห็นปลา เห็นปลานิลแล้วหนึ่งตัว
โอ้ยอ้วนแฮงปลาตัวนี้
ปลานี่อ้วนอ้วน แม่ไข่บ่นี่
มันลื้อที่แรกคือปอดเสียปลาเอ๊ะ
อิหยังปลากระแยงบ่
เออ
ปลากระแยงบ่ปัก
อืมบ่
อื้อปลากระแยงใหญ่ แม่ไข่ดิ้นดองดอง ไข่อ่องป่อง
เอา
โอ้ปลาตองใหญ่
มันต้องไงเป็นตลาดขนาด
ปลาตองลาบเหนียว
อืมผัก
นี่แหละค่ะบาทเมืองหัน จักโตแต่ปลานิลใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาหยังตัวนี้อ้วนๆ ปลาตองลาบเหนียวตัวหนึ่ง นี่แหละค่ะนี่ปลาขาว ปลากา อันนี้ถ่ายได้แต่ที่แรกแล้วนะคะบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะขอโทษนะพี่น้องเนาะ อันปลาอิหยังบุนี่ทองๆนี่บ่รู้ชื่อ